ไม่เป็นไรขอคูณสิบก็พอ มาอีกตัวเดียว ตัวเดียว เออ จ้า ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเล่นเกม เสือ เสือนั่นเอง เสือ Fortune Tiger มาเราเอาทุนมาที่ สองหมื่น บาท เริ่มที่ bet สองร้อยเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ สองร้อยก่อนแล้วค่อยไต่ bet ขึ้นไปแล้วกัน ไป
Nice.
เออเข้าแล้วเข้า โอ้โห ทำหน้าบึ้งเชียวนะ
Nice.
เอาหน่อย
Yeah.
เออมา ดอกนี้ โอ้โห เกมนี้ก็ถือว่าดูดเร็วเหมือนกันนะ
Nice.
อ่ะ ที่ห้าร้อยแล้วกัน หมุนเอง นักเลงพอ เอาจ้า ก็เงียบไปสิ
Yeah.
เออ มา
Nice.
เออ ได้ตำลึงไปหนึ่งที เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นบาท
Nice.
ขอกระโดดหน่อย
Yeah.
แจกซองหน่อย เออ พี่พี่เสือ เอ้ย วายเต็มแถวอ่ะ คูณสิบไปดิ เอ้ย โอ้โห สุดว่ะ เมื่อกี้สี่พันสี่อะนะ คูณสิบนะ ได้ไงวะ พี่เสือเข้ามาว่ะ อีกสี่หมื่นสี่นะทุกคน นี่ เอาโดด
Nice.
อีกสักหน่อยแล้วกัน ขออีกนิดนึง ขอดูหน่อย ขอ ขอแบบซอง ขอซองแตกอะ มา เออมาแล้วมาได้ ประทัดนะ ไม่เป็นไรขอคูณสิบก็พอ มาอีกตัวเดียว ตัวเดียวเออ ยัง หมื่น หมื่น ไปดิ เย้ เอาดิ วันนี้ต้องพอก่อนเนาะได้กำไรมาเน้นๆเลย เอามาอยู่ที่สองหมื่นอะได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่านะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย